สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้ก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะในเรื่องของมวลอะตอมเฉลี่ยนะคะ ข้อ3นะคะซิลิคอนมี3ไอโซโทป มวลอะตอมเป็น 27.977 28.976 และ 29.974 พบในธรรมชาติเป็นร้อยละ 92.21 4.70 และ 3.09 ตามลำดับ จงหามวลอะตอมเฉลี่ยของซิลิคอนอันนี้คือง่ายมากเข้าสูตรแล้วแทนค่าได้เลยค่ะมวลอะตอมเฉลี่ยเท่ากับนะคะ ผลรวมของเปอร์เซ็นต์ที่พบคูณกับ มวลอะตอมนะคะ แล้วก็หารด้วย100คำตอบอยู่ที่ 28.086 ค่ะ ข้อ 4 ค่ะจงหามวลอะตอมของอิริเดียมจากข้อมูลต่อไปนี้ เขาก็ให้มวลอะตอมกับให้เปอร์เซ็นต์มา แน่นอนค่ะแค่แทนค่าเฉยๆเลยไม่ต้องตั้งตัวแปรใดๆทั้งสิ้นด้วยแทนค่าธรรมดาได้เลยนะคะ ก็จะเอานะคะผลรวมเท่ากับนะคะเปอร์เซ็นต์ที่พบคูณกับนะคะมวลอะตอม แล้วก็บวกกันทั้งหมดนะคะเป็นผลรวมเนาะแล้วก็หารด้วย100คำตอบอยู่ที่ 192.254 ค่ะ ข้อที่ 5 นี้นะคะยูโรเพียมมี2ไอโซโทป คือยูโรเพียม151มวลอะตอม 150.9196 และ EU 153มวลอะตอมเท่ากับ 152.9209 ถ้ามวลอะตอมเฉลี่ยของ EU อยู่ที่ 151.966 ขอโทษค่ะ 151.9600 จงหาเปอร์เซ็นต์ที่พบนะคะข้อนี้ทำหาเปอร์เซ็นต์ที่พบเนี่ยเราต้องมีการสมมติตัวแปรขึ้นมานะคะ ตัวแปรเดียวแต่ใช้ร่วมกัน ก็คือต้องสมมุติขึ้นมาว่า EU 151 นี้นะคะมีค่าเป็นy ก็ได้หรือ x ก็ได้ตัวแปรอะไรก็ได้นะคะเอาที่สบายใจ ส่วน EU 153 จะต้องเป็นตัวแปร เปอร์เซ็นต์ที่พบจะต้องเป็น100ลบ y นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปแทนค่าค่ะ คำนวณตัวเลขค่ะ ได้คำตอบออกมาแล้วนะคะ จริงๆก็คือไม่ได้ห่วงนักเรียนเรื่องอะไรทั้งสิ้นเลยอะห่วงแค่ว่าแบบ กดเครื่องเลขได้ไหมอะไรเงี้ยจะกดผิดไหมแค่นั้นค่ะ ที่เหลือจะง่ายหมดเลยนะคะเรื่องนี้ ข้อ 6 ค่ะเงินมี2ไอโซโทปคือ107 Ag มวลอะตอม 106.905 แล้วก็ Ag 109 ซึ่งไม่บอกมวลอะตอมมา พบปริมาณร้อยละ 51.82 ถ้าเงินมีมวลอะตอมเฉลี่ยเท่านี้จงหามวลอะตอมของ Ag ก็พูดเลยว่าแทนค่าค่ะมีตัวแปรเดียวที่ไม่รู้ก็คือมวลอะตอมของ Ag แต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์ที่พบ ของ Ag นะคะ109รู้ไหม รู้ และเปอร์เซ็นต์ที่พบ ของ Ag 107เนี่ยรู้ไหม รู้นะคะลบเลขเอา เนาะก็คือในโจทย์ไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์ที่พบของ Ag 107 โดยตรง ก็ลบเอาจาก 100 100 ลบด้วย 51.82 ค่ะ คำตอบก็จะออกมาแบบนี้ 108.76 ค่ะ เรียบร้อยนะคะ